การกล่าวรายงาน ในวัตถุประสงค์ และขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ในการมิตรปุเรนโตกล่าววัตถุประสงค์ต่อท่านประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนนายอภิชาติหวังสวัสดิ์ปีชาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด นายกสมาคมผู้บริหารอำเภอบ้านกรวดประธานในพิธี กับผมนายมิตรปุเรโตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่ง ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มบ้านกรวดหนึ่ง ประจำปีการศึกษา 2566 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจัดการแข่งขันกีฬาบ้านกรวดหนึ่งเกมในวันนี้ กลุ่มโรงเรียนบ้านกรวดหนึ่งได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่ม ประจำปีทุกปี โดยในปีนี้จัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน รวม 3 วัน มี 4 ชนิดกีฬา ในการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มบ้านกรวดหนึ่งในครั้งนี้เป็นการพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้พร้อมในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และห่างไกลยาเสพติด และเป็นการคัดเลือกตัวแทนของกลุ่มบ้านกรวดหนึ่ง เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬา อำเภอของนักเรียนในวันที่ 7-8 ธันวาคม ในลำดับต่อไป โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 13 โรงเรียน 4 ชนิดกีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ และเปตอง นักกีฬา 860 คน เจ้าหน้าที่ นักกีฬา 35 คน ในการจัดการแข่งขัน กีฬาบ้านกวดเกมครั้ง บ้านกวดหนึ่งเกมประจำปีการศึกษา 2566ของกลุ่มโรงเรียนบ้านกวดได้งบประมาณการสนับสนุนจาก
วันนี้โฟอ่านตะกุกตะกักเนาะ
โรงเรียนในกลุ่มบ้านกวดหนึ่งจำนวน 13 โรงเรียน บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้โอวาท ข้อคิดและเปิดการแข่งขันกีฬาบ้านกวดหนึ่งเกมประจำปีการศึกษา 2566 ขอเลยเรียนเชิญครับผม
เรียนท่าน